นี่เริ่มก่อแล้วตอนบ่าย ตอนบ่ายๆ ตรงเลี้ยวเลย <laughs> ซื้อของน้องมา
เอ้าก็ยังไปซ้ำเล่าเนาะมานี่มานี่มานี่แม่ขนาดที่ว่าใส่หมวกว่าตัดปูนให้ข่อย
มาตามสารมาเตือนเนี่ยไปเว้าเลี้ยงเลข
เออ ให้ข่อยซ้ำเจ้าเนี่ยว่านี่ แต่เห็นเมียบ่ใส่หมวกข่อยว่าเจ้าก็บ่ใส่ หมวก เออ
มันจะได้อีกแค่หนึ่งเหมือนกันเนี่ย ปูน
เบิดปูนจะเศร้า
เออ
ห่อนเด้อ ลองหัวเป็น ใส่ถุงมือพร้อมเป็น
ถ้ากันเบิ่ง คนสามคนสี่คนบ่เบิ่งเห็น
เอาข่อยก็ว่ามันผู้เจ้าจากไว้ซื้อรักนั่น คันคันนี้คือพอมีเว้ามันก็สิเป็นระยะระยะมันสิบ่เอ็นมันสิบ่ลง คันเฮาตั้ง เด็กช่อง เอาเรา
เล็กดันอยู่ว่าบ่พากันเบิ่งเว้ย
เป็นไงมันเป็นยัง มันเป็นยัง
เล็กดันเสียเขามันบ่พากันเบิ่ง แข่งพากันมามันคือเป็นซี่จังซี่อยู่
ฮ้อนหลังเถอะ เอาแผนกรถดำเฮา
ไปแดกรถดับ
นี่มันแม่โคดอกนี่
คือบ่ขึ้นสะพาน
ก็บ่ขึ้นสะพาน
เอาลงมา ที่ตะกนกับนั่นยกใส่หลายอาจารย์เอ้ย เนี่ยมันขึ้นแล้วบัน
บุญหนักตัวซุ่มนี้
พุ่น
บุญนักสักไง
ใส่กระถานะพยานโยบ่ขึ้นฮอดสะพาน อันนี้เด้อแม่ใหญ่ เอาลงมาพร้อมอันนั้น
บ่กูนายเว้ย
อันนายหยัง
อุ้ยให้มันเบิดซะกันแน่ก็บ่ได้
นายหยังมีแนวนายอยู่บ่
จับจูด
ไปสิไปซักผ้าเด้อแม่ส้น นะ
เดี๋ยวสิว่ากรรมกร
เพราะว่าบ่ห่วย
บ่ไหลอีก
ตัวจะไปฮอดก็ตักแล้วพอดี
เออ ปึ๊บ
เอาพ่อพากันไปอยู่โพดมันหอมสิข่อยก็คือร่วมเบิ่งไว้
เพื่อ พูดผู้บนไฟขึ้นสะพาน
โอ้ยตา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 ย
เจ้าบ่อยากมาเริ่มต้นทันทีหลาย
โมเมนเด้มันค่าดัดอยากเนาะดัดปูนเนาะ โอ้ย พ่อใหญ่มีพ่อใหญ่มีบ่เป็นทางของเจ้าสินี่
ว่าเหลียวแล้วว่าแล้วเปลี่ยนทางจะโดนเหรอ
เสียงคือถือบัด ใบคือบ่เห็น
อืม ฮ้อนแดด
เอาเอาเฮ็ดเดี๋ยว
มือรุ่นเอา
ขอสับประทวนน้ำไทยน้ำทิพย์มาให้เรา
เอาถุงมือเนาะ ถุงมือมาปั่นปูนใส่เลยไหม เมื่อเมื่อหยุมใส่ ไม่ต้องเอาเจียง
วะมันมาสิถนัด
ดีป่ะ ดีป่ะ
บ่แล้วบ่ถนัดแล้วพ่อจ้ะ
ดี
ดัดเปียกนี่เลยดัดปูนได้ดอก
เอาลูกน้องต้องแก้หมอไปไว้หมอเชื่อมไปไว้ไปว่ามันเพื่อเพื่อเมียน ไปทางใดเลยเกิดอะไร
เราพยายามดางแล้วพะยเวง
หมอพี่ บัดว่าว่าข่อยสิเป็นข่อยสิเมียนของท่าน
เอาไว้สักวัน
เราไปนอนอยู่บ่เนาะไปจนไปหิวมาเนาะตู้เสียง
ได้เปรียบมันอ๋อแล้วงาน นี่คงอยู่นะ
มื้อน่ะซับปะทวนเพนซับปะทวนมันโลด
เออสิขอไทยนำทิพย์มาดอก
โอ้ยมีบ่นอพอ บ่สับปะทนคือว่าว่าของไผของมันมันมีบ่ล่ะ หือของเจ้าของมีบ่
เราเอายืนหุ้มเราเอาหุ้มแล้วมายืนกั้งกัน <laughs> นั่นแนวมันสิแล้วนั่นนั่นเต้นนั่นนะ
เอาสิ เดี๋ยวเอาเต้นมาให้อิดบ่อึดห้องขาข้างทั้งนั้นอาจารย์
สอง สองตัว
ขานี่ตั้งนี่เลย
เออ
ขาทั้งนั้นอิดบ่อึด ห้องห้องข้างทั้งด้านล่างนั่นสามขาจบ
เออ
ทั้งนี้เอาตั้งนี่เลยเอาแบบนั้นล่ะ
อิดอ้นเต้นสองตัวเท่านั้นละ
ครับมันบ่ยากเด้เพราะว่าขามันสั่นทุกนี้เขาปลดปลดออกซะก่อนก็ได้จังมาตั้ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเพื่อน
เอาที่
เล็กน้อยเขาบอกจอนมาให้จัดการให้เอานี่ละ
อืม
นี่
สอง
จังสิต่ออีกได้
โลต่อห้อง
ดี
เขาขี่ในห้องเดียวกันเท่าละสองคน
อยู่ประเทศจีนจังซั่นแหล้ว
นั่งขี่อยู่แม่บ้านนั่น ทำความสะอาดเป็นลอดใต้ห้องน้ำ <laughs> ลอดอันประตูเข้าไป
โอ้ยบ่ทายบ่เอาเฮ็ดยานซุ่มเลี้ยวเห็นขากันนั่น
โอ้ห้องน้ำห้องน้ำซุ่มเหลียวยันขากัน
ยังบ่ดีขา
ส่วนมากก็บ่ใครไปใช้บริการเขาดอก
เขาดังบ่ดีขา
เลี้ยงสกปรก กันเลี้ยงขี่นี่อันดับหนึ่งประเทศอินเดียอันดับสองประเทศจีน เลี้ยงขี่ สกปรกแท้
แต่ว่า
อินเดียมันก็
มันก็เป็นปานเป็นบางเมืองเด้
อืม อย่างนี้
เมืองคนยากจนคนจันทานหลายก็แม่น
แม่น
ขายน้ำตลาดนี่มันบ่เป็น
มันมันไทยเฮานี่ยังดีเด้
ผมมันจมน้ำสิบจก
มองมองใดเลี้ยงยากจนมองใดบ่นั่นเพิ่นก็เอาของไปแจกไงเดือดร้อนประเทศอื่นเขาบ่แจกให้เฮาปานนั้นเด้
ฝรั่งนี่เฮ็ดคลิปเลยใครบอกว่าประเทศไทยไม่พัฒนาว่าซั่นว่า
อืม
มันเอากำเฮ็ดคือคนหูดากมันเป็นแย้มเป็นหยังติดนี่นะ
เออ
อยู่ประเทศนอกก็ใส่แค่ทิชชู่เช็ดเช็ดดากขึ้นน้ำของน้ำเนาะเช็ดกันมันติดก้นอยู่นะ
เออ
บ่มีน้ำล้าง
เออมาประเทศไทยมันหัวฉีดฉี่แล้วก็หลัง นี่เขาเรียกเปรียบเทียบไปเบิ่งกันนะ
แม่น
มันว่าใครบอกว่าประเทศไทยไม่พัฒนา
ประเทศไทยหม้องยากจนนี่ พระเจ้าสิไปแจกเบิดของบ่มีบ่มีหม้องยากจน
หยุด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 นั่งอยู่
หยุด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 
คอยวิ่นแดด
โอ้ ยินแดดยินแดดเออแล้วบ่บอกกรรมกรให้เข้าใจเว้ย
คอยวิ่นแดดคอยวิ่นแดด
โอ้เสียหายเลยเนาะหมองกลางเนาะ
คงเอา
บ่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 เสียดอก
มันโมเมนข้างหน้าดอก
อืมส่ำนั้นล่ะ
มันเป็นหยังมัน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 บีไปทางหุ่น
เล็กเบียดไปทั้งพุ่นเล็กเบียดเสียด้ไป
โอ
ปีนี้เอง
เอ็นเลยหนี
แล้วมันจังโค้งสไลด์
นี่ อันนี้
เลยได้
งาน
เลยพากันดัดเข้ามา
งานศิลปะเนาะ
บ่หลายดอกบ่หลายดอก
ซีก้อน
ดัดได้ดัดได้
งานศิลปะเนาะบ่เป็นหยังดอก ทางหลัง
ดัดแล้ว
ตัวเฮาเขาใส่เสียงอยู่ที่ไหน มันยังไง
เออ
นั่นเลย ลักล่มจริง เชื่อมึงลักลูกตรงปะ
ยัง
ปุ่นฝนสิมาเราเร็วๆเด้อปูนนั่งหลายถังอยู่
โอ้ยบ่อันนั้นหลายดอกบ่อันนั้นดอกซ้ำนี่ละเอาละ เฮ็ดไปเฮ็ดไป อย่า มันก็มีหม่องตีหม่องนั้นธรรมดา
มันบ่หลายดอกใส่รถ ดัดได้อยู่ก้อนนี่ช่วงนี้กับก้อนรุ่นกับพอดีดอก
อยากงานมีเทียมนี้
แถมมันอยู่ข้างหลังบ่เป็นหยังใส่เลย
เออเฮ็ดนำกันนี่ล่ะ
ยุคยุคข้างหน้ายังบ่เป็นหยังเลยนะ
เออแต่ข้างหลังบ่เป็นหยังสิไปสาบอยู่จับเทียมใส่อีกอยู่พุ่น
สิยากงานหยังเจ้าว่า อีจึงสิบ่ทัน
เมียที่เขา เฮ็ดลงคลิปอยู่ประเทศนอกที่
เย็บมาเย็บมาเย็บมา
อีทนั่นแหละวัดเราได้เราอยู่แล้วพุ่น
อันดับแรกเอาอันนี้ละไป
เออไป
โรยหน้าก่อนผักชี
แก บ่หันแกก็ได้เด้อดินเห็นมันนี่ส่งอิฐขึ้นมาให้เนี่ย
เด้อ
ส่งอิฐขึ้นมา
เดี๋ยวนี้หรือตอนไหน
ตอนนี้ครับ
ตอนสิจบนี่ละเพราะมันตอนแรก
เอานี่เฮ็ดเก็บเฮ็ดเลี้ยงขึ้นมาให้เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้เรา
อืดแดดไหม แดดฝน
ไม่คักอีหลีเด้
ให้เห็นข้างหลังสิ
เล่นมองมองอยู่ดิ
เอาแล้ว เขาติ้วเรียกเพราะว่าจะเอาไว้มันแล้วมันบ่แล้วเลยนี่
แบบหลังจิตๆมันเนาะ ถึกแดดไหม
ไปตั้งไว้ซื้อบักหลาได้กลับไปต่อ
<laughs> นึกลา
บุญนักสักไงอยู่
ย้อนส่งยังไงเลยค่ะ
เห็นบ่หมู่เจ้ามีแต่ว่า อันอยู่เฮาสิมีงานเฮ็ดบ่ฮึก่อนว่า
มาวัดบ่ต้องคิดว่าสิบ่มีงานเฮ็ด
ต้องถาม เดี๋ยวอาจารย์ บอกหมู่เจ้าดอก
อย่างน้อยๆก็ขุดดินแล้วติ
เห็นบ่มีแนวเห็น คนใหม่เด้อแม่คนใหม่เด้อแม่แล้ว
งานบ่ตายตัวได้อยู่นี่
งานบ่ตายตัวเด้มาวัดนี่
ว่าสิพากวดครัวอยู่ <laughs>
อัน ไปเฮ็ดงานนี่กันนี่
ยังมันเข้าหกสิว่าอาจารย์
บ่มันมันหกแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่บ่บ่กวดต่อเนื่องแหม
อัน
บ่กวดซุมื้อว่าง่ายๆโลด
เออบ่กวดทุกมื้อแหม
บ่กวดซุมื้อขี่มันก็นี่
แม่นต้องกวาดมันเป็น
ซุมมัน
มันหกหกบ่หกก็ทางต้องกวดนะ
ซุมคนงานถามกันเนาะเอาตอนเที่ยงเขากินข้าวเที่ยงแล้วเขาเฮ็ดหยังเนี่ย อันหัวหน้าก็บ่แม่นนี่บ่ให้เฮ็ดคือเก่า
<laughs>
จ้างเขาก็บ่ให้อยู่ซื่อ โอ้ยไปถามได้เนาะว่าเขาสิเอาเขาเฮ็ดหยัง
เอ้ยปาดแดด พอเลื่อมข้าวแม่ข้าจะไปตั้งหัวเสานั่นผันเอามาเลยเว้ยโฮมอยู่พี่เนาะหาเลี้ยง
โอ้ย
อ่าพญายนี่พญายนี่เจ้าเห็ดเจ้าคือบ่ถือเกียงเจ้าคือไปถือลูกหมู
เฮ็ด
บ่มีแล้วก็สิน็อกคือกันบ่
โอ้ย อุบาทเลยว่า
พระอาจารย์สิน็อกแต่ตอนนั้นเฮ็ดอันกำแพงหม้องนี้ ขุดหลุมนี่แหม
ยังไปคิดอยู่ว่าเขาสิให้เฮ็ดหยังจะลองไปรับจ้างเขาก็คัก
โอ้เป็นจั่งซี้ตัวนี้วะ
ปาดโถพระอาจารย์เรียน กับเมียอีก
มันอั่น เป็นสโตกสเตกคือเขาว่านั่นแหม
ที่เป็นที่สโตกแล้ว
หลาย บ่เป็น บ่เป็น
ใจเย็นๆอย่าไว้ใกล้หลายเอาถอยออกมาหน่อยก็ได้
โอ้ยก็ตีนเที่ยเนี่ยซั่นล่ะสร้าง
บ่มีโอ้ยเว้าไปไหมเออนั่นละระดับนั่นละถ้าท่านสร้างถอยหลังไปแล้วไปหงายหลังต่ำเลยโต
เออก็บอก ก็บอกแหน่บ่เคยเป็นสร้างเที่ยก็บ่ฮู้น่ะเนาะ
เอาไว้ใต้ตีนเขาเขาถึงเตะ
อืม
ให้เฮานี่บ่เป็นดอกโรคกระโตกกระเตกเพราะว่าให้เฮามันถูกแดดร่างกายอุ่นบ่ตัด
โอ้หลายมันก็สิคือเก่า
บ่เซา อืม
ไปอีกล่ะ
วัดมันบ่มีไฟเด้มีปลั๊กพี่เด้ พี่ปลั๊กที่ที่เชื่อม ปลั๊กสายได้สายหนึ่ง
กรุงเทพมหานครรถผู้ใดวะ
เป็นรถสินบ่ เนี่ยหัวหน้า พวกแม่นก็เว้าดีอยู่คันเมียก็พากันเซาเด้อ ก็ดีปานนั้นตัว
เอาเมียกับเศร้านั่นล่ะ ถ้าทำที่มีเงี้ยเฮ็ดอีกแต่มีแต่ทุกผู้เฒ่าได้เฮ็ดอยู่หรือบ่มีคนหนุ่มเด้
ฟังเพลงบ่ซั่นน่ะคุณแม่
ฮะ บ่ว่าเจ้าของเฒ่าจักเม็ดดอก
เออเฒ่าคือเอา
คันเฒ่าก็ได้อยู่บ้านเท่าตัว <laughs> ที่แต่ผู้เฒ่าได้อยู่บ้านโอ้ยไปบ่ได้ดอกวัดเพิ่นว่า
ไปบ่ไหวติ
อืม
มาไปรับจ้างเอาเงินมาหันไปกุนกุน
ไปบ่ไหวดอก เงินของเฮาเลยบ่ ต้องผิด
มองหันเสาแม่นว่าแต่มี
ว่าสั่น
เออ มันเรียนไว้ห้องเป็นเสา
มือว่าน มือว่านพญาควันยังว่าอยู่
อื้อ
ว่าต้องได้ใส่นี่
ไง
พญาเขี้ยนเขาเราเราก็ยัง
มันต้องได้ใส่ ว่าเสากลมกับเสาเอ็นล่ะ
ใส่รถ
ขุดดินน้ำ
แบ่งคันแบ่งเลยเหรอ
หมู่อยู่แล้วยังว่าอยู่เนาะ
อันบ่ใส่เสากลมเขาแบบเท่เนาะมันจอเสียบเหล็กเขาแบบเท่หลดเลย
เอามันก็เฮ็ดได้อยู่ว่าซั่น อืม
ต่อรถ
เอาไปโลดมีบังนีละ
บ่ต้องติดเอ็นมากก็ได้เด้อแต่มีบ่ต้องติดเอ็นมาก
อืม
ก่อนรุ่นค่อยมันอยู่
ที่ก็
อืม
พอไปโลดเฮาคันบ่คือให้ผู้อื่นก่อผู้อื่นผู้ใหม่ก่อ
อืม เอามื้อนี้ได้ซ้ำนี่ ได้ก่ออิฐได้ แถว
มันบ่มากก็ตาม
หนึ่งกับ
มันบ่มากก็ตามสไตล์เฮานี่ล่ะอาจารย์เราว่าเอาจังซี่ก็เอาว่าซั่น ที่แม่นดี อาจารย์จะดีเทียบ
สไตล์พระอาจารย์บ่มีเสาแล้ว
ครับก็ได้
นักคำว่าอาจารย์
สไตล์พระอาจารย์บ่มีเสาแล้ว
เออนั่นก็คือเจ้าว่าแล้ว
ถ้าไม่มีเสาก็จัดให้ได้
เออใส่เอ็นเลยแหละ
บ่คันอาทิตย์อาทิตย์บ่มาหวะ
เออ
หาก้อนเททับหลังอีกไปเที่ยนึงก็ได้
เออ ใส่เอ็นเลยเหรอเนาะ
เออใส่เสาเอ็นเททับหลังตัวนี้ก็เทเป็นเสาเลยนี่ มองช่องว่างนี่ก็เท
เขาเฮ็ดคือยังอยู่หั่นแหมมันง่ายกระดอเนาะ
นั่นล่ะกันอาจารย์เราว่ามักแบบนั้นเขาก็จัดให้เลย มันจะมาสิยากต้องไปคิดว่า
มีปัญหา มันว่าเอาแบบนี้แล้วว่าซั่น
เออ
บ่เพิ่นบัดว่าขันอาสาเฮ็ดจังซี่นะอาจารย์แล้วก็ปล่อยเอาเอาเฮ็ดก็เฮ็ดซั่นเนาะ
อืม
แต่มันบ่มาเฮ็ด
กันเราบ่มาหมู่ผมเว้าว่ากันเราบ่มา
เออ
โอ้
<laughs> ทดลองติ
บ่ล่ะ
บ่ถึงสามสิบเส้นแล้วบ่นี่ล่ะ
อืม
บ่ถึงสามสิบสี่สิบเส้นแล้วบ่
เอาได้ส่ำนี้มื้อนี้ มื้อรุ่นเอาใหม่
เรื่องใช้แห้งก็ดีทะลุ